ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องตัวแรกนะครับ Wahoo Kickr Bike ตัวแรกนะครับอ่ะประมาณกัน นี่นะครับตัว Wahoo Kickr Bike มันจะมาให้แพ็กเกจมันมาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับว่า มันให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว support ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง อุปกรณ์น่าจะอยู่ในกล่องตัวนี้ทั้งหมดนะครับ โอเค หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ก็มีปุ่มบันไดเขายังไม่ใส่มาให้ เดี๋ยวเราต้องมาประกอบขา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับว่า ในกล่องมันมีอะไรให้บ้าง โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ร้านค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ อันดับแรกก็คือเขาให้บันไดมาด้วย2อันนะครับ เป็นบันไดแบบ basic basic เลยนะครับ เป็นบันไดแบบนี้ให้มา2อันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ ขาของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ทีละชิ้นให้ดูนะครับ โอเค นี่คือขา เดี๋ยวเรียงมัน ตัวนี้ก็คือมีข้อจำกัดนิดมามีข้อควรระวังนิดหนึ่งเวลาประกอบเสร็จแล้วอย่ายกแฮนด์นะครับ เวลายกให้ยกที่ฐานนะครับอ่ะเราลองแกะค่อยๆเรียงเลยนะครับ ให้ดูทีละชิ้นว่ามันมีอะไรให้บ้าง นี่คือขานะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ปรับตามความ ลาดเอียงของพื้นที่บ้านเรานะครับ โอเค ต่อมาตัวนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ งั้นอะแดปเตอร์เราวางไว้ก่อนนะครับ อะแดปเตอร์วางไว้นี่ คู่มือนะครับ ตัวนี้กล่อง support ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้แฮนด์เอาเบาะออกมาก่อนครับ อันนี้เบาะกระหลักอางเขาใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะที่ให้เนี่ยผมมาดูครับไม่ได้ ยี่ห้อของเวโลนะครับ น่าจะเป็นเบาะ basic อันนี้แนะนำว่าปกติรถเราปั่นใช้เบาะอะไรก็ควรจะใช้เบาะแบบนั้น ตัวนี้เบาะนี้เบาะเรียกว่าธรรมดามากๆนะครับ ที่ให้มา โอเค ตัวต่อมา นี่ก็คือสายไฟนะครับ สายไฟที่ให้มา ถอยหลัง นิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือที่เขาให้มาเขาจะให้ตัว 5 มิล หกเหลี่ยม 5 มิลมา 4 ตัว แล้วก็ ตัวขันเบอร์ 4 5 6 ให้มาครบ เครื่องมือให้มาครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแฮนด์ นะครับแฮนด์เขายัง ช่วยจับไหมเนี่ย แฮนด์ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำอะไร เราต้องมาไขน็อต4ตัวแล้วก็ใส่ไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะครับผม นี่ก็คือ รายการอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมด สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือเราจะต้องขัน ขาเข้าไปก่อนนะครับ ลองดูสัก โอเค ตอนนี้เราได้ขาของตัวรถแล้วนะครับ ขันไม่ต้องลึก ขันอะไรหรอ โอเค ตัวนี้เราก็ต้องขัน เหมือนหลักอานทั่วไปนะครับ จับแคมธรรมดา โอเค แล้วก็ด้านหน้าก็ใส่แฮนด์นะครับ ยกขึ้นนิดนึงก็ได้ โอเค ตอนนี้ก็ตรงนี้จะปรับได้นะครับ ตรงนี้ต้องดูว่า minimum แฮนด์ไม่ควรสูงเกิน minimum นะครับ ให้ต่ำ ตั้งประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า minimum เราต้องลงมาประมาณนี้ แล้วก็อัดเข้าไป โอเค ตรงนี้ผมขันคร่าวๆไว้ก่อนให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง ต่อไปสาย โอเค สายเนี่ยจะต้องมาเสียบด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้ก้มดูด้านล่าง ตรงล่างจะมีพอร์ต USB อยู่นะครับ แล้วก็สายด้านล่าง โอเค จากในตัวอย่างนะครับผมก็บอกว่าสายนะครับ เราจะต้องเสียบไปในมันมีทั้งหมด 3 รูนะครับ ตรงล่างเนี่ยเขาบอกว่า ให้ใส่ไปที่ any port นะฮะ any of three available port นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสายตัวนี้เราสามารถเสียบเข้าไปได้ทันที นะครับ โอเค ผมเสียบไว้ 2 รูนี้แล้วกัน ปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพอร์ต USB นะครับ ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็หลังจากนั้นเราได้ตัวแล้ว เราก็มาตั้ง setup คลายน็อต stem 4 ตัวนะครับ ตัวแฮนด์ที่ให้มาเป็นแฮนด์แบบอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ประแจ torque นะครับ เพียงแต่ขันให้ตึงมือเท่านั้นเอง ตั้งให้ได้ระดับนะครับ โอเค หลังจากนั้นใส่บันไดนะครับ บันไดเนี่ยวิธีใส่มันจะมีleft กับ right นะครับ เราจะสังเกตได้ตรงคอข้างๆเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเขียน ว่า L หรือ R ตรงนี้ต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็เหมือนกับการใส่บันไดทั่วๆไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มใส่บันไดเลยนะครับ ใส่ไว้ที่สักรูตัวเนี้ยของ Kickr Bike มันจะมีแล้วแต่ความยาวนะครับถ้าเอามาตรฐานก็คือ 170 เดี๋ยวผมขอใส่ไว้ที่ โอเค หลังจากนั้นเราลองมาดูนะครับ ที่ด้านหลังนี้จะมีอะแดปเตอร์นะครับ เอาอะแดปเตอร์เสียบนะครับ ตัวนี้สายเขาจะให้มา ไฟหลาย ๆ ประเภท ถ้าของเมืองไทยก็ต้องเป็นสายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเมืองไทยนะครับ ก็เอาหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวผมต่อคร่าวๆให้ดูก่อนละกันนะครับ โอเค หม้อแปลงก็คลายสายได้เลยครับผม โอเคหม้อแปลงเสียบด้านหลังนะครับ ปึ๊บ แล้วแกะสายตัวที่เราต้องใช้งานนะครับ สายไปอันนู้นนะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการประกอบคร่าวๆนะครับ เครื่องมือที่ให้มาก็มันก็จะเหลือนะครับ ก็วิธีการประกอบคร่าวๆก็คือตามนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ตัว Smart Trainer นะครับ Wahoo Kickr Bike เรียบร้อยแล้วนะ